สวัสดีค่ะ ตอนนี้ครูมิสเดลอยู่ที่สถานที่ retreat นะคะ ที่ครูมา one day retreat ที่เวลนะคะ วันนี้มา retreat อะไร ก็คือมาดูแลในเรื่องของจักระนะคะ แม้ว่าเราเนี่ยจะตื่นรู้แล้ว และเราก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับเบื้องบนได้แล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องดูแลก็คือฐานรากของร่างกายของเราก็คือจักระรากนะคะ แล้วก็จักระหน้าท้องท้องน้อย แล้วก็จักระตรงสะดือนะคะ ตรงนี้นะเขาจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคงนะคะในชีวิตของเรานะคะ ความกลัวที่เรายังมีหลงเหลืออยู่ไหม เรื่องราวในเรื่องของจักระสามส่วนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยนะคะ เราเองเนี่ยเรายังไม่มีจิตสำนึกนะคะเพราะฉะนั้นตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่ง7ขวบเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกจดจำแล้วก็อยู่ภายใต้จิตใต้สำนึกของเรานะคะ แม้ว่าเรานะจะมีจิตสำนึกแล้วเมื่อเราโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเราคิดว่าเรารู้ว่าอะไรถูกอะไรควร เรารู้ว่าเราจะดำรงชีวิตอย่างไรนะคะแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเรายังมีเด็กตัวน้อยๆคนนั้นซึ่งอายุ7ขวบเนี่ยเขายังเศร้ายังเหงายังหงอยยังมีความกลัวนะคะซึ่งตรงนี้เราเรียกว่า trauma ใน childhood นะคะ ซึ่งเราจะต้องเยียวยาเขานะคะให้เด็กน้อยคนนั้นนะเขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยเขาเป็นที่รักเขาเป็นที่ยอมรับเขาไม่ต้องต่อสู้เขาไม่ต้องมีความกลัวนะคะ อันนี้ก็คืองานที่ครูจะต้องดูแลตัวเองนะคะ นอกเหนือจากการที่เราจะต้องไปนั่งสมาธิไปจูนจิตไปเชื่อมต่อกับจักรวาลนะคะ อันนี้คืองานที่เราจะต้องเข้ามาดูแลตัวเอง healing ตัวเองนะคะให้รากฐานของท่อที่รับพลังงานจากจักรวาลในเบื้องต้นนะคือฐานรากนะให้เขาแข็งแรงพร้อมที่จะเปิดนะคะแล้วก็เป็นพลังงานที่ flow นะคะจากแม่ธรณีนะคือไปสู่เบื้องบนนะคะ แล้วก็จากเบื้องบนนะลงสู่แม่ธรณีนะคะ เดี๋ยวครูจะถ่ายรูปให้ดูอีกทีนะคะ ในส่วนที่ครูชอบมากนะคะ เขาจะทำเหมือนกับว่าเราเนี่ยได้ไปเกิดอีกครั้งหนึ่งโดยการนอนในเปลนะคะ เหมือนกับเราเนี่ยเป็น baby อยู่ในท้องแม่นะคะ แล้วก็จะมี sound bath จะมีการใช้เสียงคลื่นเสียงนะคะ เพื่อที่จะบำบัดนะคะในจักระทั้ง3จักระรวมทั้งจักระหัวใจด้วยนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยเกิดความแข็งแรงในการดูแลจักระนั้นๆนะคะ ตรงนี้นะคะคือไฮไลท์นะคะตรงสีฟ้าๆที่ม้วนขึ้นไปนะคะ อันนั้นก็คือจะเป็นเปลนะคะ เหมือนรังนกนะคะ ก็คือเราทุกคนก็คือจะนอนคนละเปล อาจารย์เดบบี้ก็คือจะทำ sound bath นะคะ ซึ่งเป็นคลื่นความถี่นะคะที่ทำให้เกิดความสมดุลของจักระทั้ง4นะคะ ก็คือจักระรากจักระที่มดลูก แล้วก็จักระที่ตรงเหนือสะดือนะคะ แล้วก็จักระหัวใจค่ะ ดูสถานที่นะคะ คุณครูเดบบี้บอกว่า คุณครูได้จินตนาการนะคะ ที่จะมีสถานที่แบบนี้นะตั้งแต่คุณครูอายุได้ 7 ขวบนะคะ อันนี้คือบ้านนะคะที่พัฒนาจากบ้านเก่าซึ่งเป็นโรงนานะคะ พัฒนามาเป็นเวลาตอนนี้ครูก็อายุประมาณ 50 กว่าแล้วนะคะ ตั้งแต่ 7 ขวบไม่เคยย้ายไปไหนเลยนะคะ อันนี้สุดยอดมากๆนะคะ เป็น inspiration ให้ครูมิสเดลที่จะต้องหยุดตัวเองนะคะ ไม่ดิ้นรนไม่ต้องวิ่งแสวงหาใดๆในโลกนี้แล้วนะคะ หยุดอยู่กับธรรมชาติอยู่กับตัวเอง เข้าใจตัวเองและรักตัวเองค่ะ